เอาละครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผม Not Gamer ที วี วันนี้จะมาเล่น Skywars โอ้ยอ่ะ ด่านอะไรวะเนี่ย โอ้กูเกลียดด่านนี้มากเลย เอาก็เลยอ่อยไป เราไม่ได้หวังชนะครับ เราสายเกียน เราสายเกียน งองอ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ โอ้เปลี่ยนช่องแล้วไม่ค่อยมีคนติดตามเลย โอ้ยตกใจหมดเลย เกลียดมากเลยด่านแบบนี้ อู้เสื้อเพชรแจ๋ว โอ้เสื้อเพชร มีเสื้อเพชรด้วย เออผมอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะผมอยู่อยู่อัน เออ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ โอ้เพื่อนกูพูดแรงจัง เข้าเสียง มือถือกูหมดเลย ตะลุยใต้ล่าง ข้างล่างนี้ โอ้ จะเป็นอะไร โอ้ my god นี่ไงหีบมาเลย มีหมวกรองเท้า เพชรธนู แจ๋ว งอใส่ชึบ มีขวน เดินเดินไป แล้วก็ตัด ตัดออกเลยอย่างนี้อ่า อีบ ตัด ตัดเกะกะ นี่ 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 โอ้ เสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ เออ โอ้ย แหลก แม่งเอ้ย อ่ะ อะไร มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน โอ้ แหลก แหลก โอ้ แหลก โอ้โห โอ้ย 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 เอาเลยฮะ ตอนนี้ อุ้ย มีแตงโมด้วย แตงโม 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 แตงโมลูกจะโตหวาน มาแล้วฮะ โอ้ มุ่งหน้าไปที่เอิร์ธแลนด์ โอ้ กูก็ดูการ์ตูนมากไปแล้ว เฮ้ย อะไร ชะ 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 โอ้ย ชะ ชะโอ้ย ชะโอ้ย ชะ นี่ เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไม่ได้อีกเออเออ เอาไม่มี pickaxe ด้วย อาจจะเล่นกากหน่อยนะครับเราไม่ได้หวังชนะเราเล่นสายเกียร์นะฮะ นี่ อ้าวบล็อกหมดอ้าวยังไม่หมด เฮ้ย ขอเหอะ ไม่น่าจะพอ ไปดีกว่ากู วิ่งครับวิ่ง ว้าเบรกเบรกโอ้โห เสียวอ่ะ อ่า อ่าลืมเปิดหีบนี้ ง้ออย่างเฟี้ยวอย่างเท่านี้เราก็มีธนู และก็ ชุดเพชรเต็มตัวนะตอนนี้ แล้วก็ควรเพชรโอ้มีแต่แนวเพชรเพชรเลยนะกูก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีบล็อกไหมมีบล็อกไหม ลืมลืมต้องการบล็อกโอ้ไม่มี ไม่ใช่กูเอาถ่านไปเผาพองเลย ไอ้เหี้ย ตัดต้นไม้แถวๆนี้ก็ได้ปะ ตัดตัด ตัดครับตัด เราต้องตัดเอาเท่านั้น เออ ได้มากี่บล็อกละ เออมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เทอร์โบวายมาโอ้โอ้เกือบเกือบเกือบลืมกดคลิปนะครับตอนนี้ ไม่กลัวครับไม่กลัว เออ ตอนนี้ชึบแล้วก็ชึบอีกแล้วก็ ชึบ บล็อกสุดท้ายนี่ไง ก็เลยกดคลิปแล้วก็วิ่งไปเลยชวับ แค่นี้เราก็ถึงแล้ว เย้ชวับวับวับ ในที่สุดเราก็มาถึงตรงกลางจนได้แล้วหีบมันอยู่ไหนวะอ้าว ตรงนี้ใช่ตรงกลางเปล่า โอ้ยตกโอ้เสียววับ โอ้ยมีหีบโอ้ยตรงนี้มีหีบด้วย งอดาบเอาดาบเพชร เฮ้ยไม่ใช่นี่เนื้อเนื้อหมู จะเป็นเนื้อทำไม ดาบดาบดาบ แล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นคนหนึ่ง ธนูธนู ธนู เอาดิเอาดิ เอายิงไม่ออก นี่ นี่ เสร็จไปครับหนึ่งคนงอ เป็นไง เป็นไง บอกแล้วระดับโกอะถ้าไม่โอก็โนใส่ใจ งออย่างเฟี้ยว ได้มาทำใครว่ากูก็ได้ ไป ไปแล้ว เฮ้ย ใครวะ หน้าไม่คุ้นตากูเลย จะไปไหนต่อวะ ด่านนี้กูไม่ได้เล่นด้วย อืม ไปตรงนี้ก็ได้วะ นี่ตรงที่กูมา ใช่ไหม ใช่ ไปเดินหน้าสู่เอิร์ธแลนด์ โอ้ เราเล่นเราเล่นกูก็พูดไป เฮ้ย นั่นคืออะไร เฮ้ย มีทางไปต่อด้วย เดี๋ยว โอ้ โอ้ แต่แต่แต่ โอ้โห เอาวะ ตายก็ตาย อย่า โอ้ เบรกเบรกเบรก กด โอ้ย มืดแล้วเหรอเนี่ยใช่ อ้าว บล็อกหมด อ้าว เวรแล้วกู ตอนนี้ ไม่ตายก็ไม่รู้ดิ อย่านะ อย่านะ โอ้โห รอดเฉยเลยกู ไปเลย ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีบล็อกไหม บล็อกไหม ไม่มีแฮะ แล้วก็ไอ้นี่ล่ะ ที่มัน ที่เราเขียนมันได้ ตก นี่ เกือบตรงละ ไปเลยฮะ ไปเกาะไอ้นี่กัน ดูดิ มันมีบล็อกอะไรไหม อืม มีแต่ไก่ทั้งนั้นเลยมึง มีนี่ล่ะ อ่า ไม่มี งั้นก็ เอาตรงเกาะมันกันเลยกัน นี่ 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 ทุบ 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 ทุบไปเลย ทุบออกให้หมด เฮ้ย เอามันมา เอามา ได้กี่บล็อกวะ โอ้ น่าจะพอมั้ง ไปดีกว่า ไป มุ่งหน้าสู่โอ๊ตแลนด์ เอ่อ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ไม่ ไม่ค่อยลงคลิปเลยครับ เพราะ เอ่อ ผมไปโรงเรียน แล้ว จะไปแคสที่บ้านก็ไม่ได้ เพราะมันเสียงดัง ก็เลยมาแคสที่โรงเรียนของเพื่อนครับ วายวายวาย อันตราย ว้าย มุ่งหน้าสู่โอแลนด์ ยายเอาเกือบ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  บล็อกบล็อก นี่ไง บล็อกของเรา ปั๊บ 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 แล้วก็ แล้วก็ปับ ปับ ปับ สามบล็อก เคาะ พอเถอะ พอเถอะ นี่ อย่างนี้ก็ได้วะ จะมาถึงแล้ว เดินหาหีบ นี่ไงหีบ เอาเลยครับ ตอนนี้ โอ้ ไม่มีอะไรดี ธนูใช้ยังไงก็ไม่รู้ เอาละตอนนี้ อุ้ย มีหีบอีกด้วย โอ้ ไม่มีอะไรน่าดี เอาบล็อกมา จะต้องหาบล็อกอีก Let's go ไป ไป สายเกียนครับ เราสายเกียน ไม่ได้หวังชนะเหมือนใครเขา โอ้ย มิด ได้แต่ เออ อะไรก็ไม่รู้ เราจะไปฆ่ามัน ฆ่าทุกคน อ๋อ ไม่มีอะไรฮะ มองไม่เห็นเกาะ นั่นไงเกาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือไม่ นั่นเกาะที่เรามานี่ มีแค่นี้หรือไง กูถามมึงจริงๆ มีแค่นี้ไงวะ โธ่ จุ๊บ อ้าว โดนตกเฉยเลยกู โธ่ โง่จังวะ เออ ไม่นะ โอ้ย เสียงข้อความเข้า เออ เป็นงี้ได้ไง เฮ้ย อย่าโกรธดิ เราเมื่อกี้แค่อ่อย อ่อย อ่อยให้ อ่อยให้ ไป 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 มุ่งหน้าไปเลย ดีจ้า ด่านอะไร อย่าเป็นดาว เอ่อ เฮ้ย ด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ด่านนี้ก็ดีอะ ใช้ได้ เราจะเกรียนเท่านั้นนะครับ เราไม่หวังชนะ เอาเร็วๆดี สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ปัก ไม่เป็นไร นี่ นี่ รองเท้าเพชร แล้วก็บล็อกไม้ แอปเปิลมาก็ได้ แค่นี้ก็พอมั้ง มีหีบอีกไหม มีหีบอีกไหม นี่ไง โอ้ เสื้อเพชรแจ๋ว แล้วก็บล็อก บล็อกหิน หินที่ยังไม่ขุด อ๋อ อ๋อ แหลก โทษทีนะครับ เมื่อกี้แหลก เอาเอาเอาไปแล้วมึงเอาเสื้อเพชรกูอยู่ไหนวะ นี่ไง เอาอย่าแหลกดิ ท่านผู้ชมก็โกรธหรอก ไม่มีดาบซะด้วยกู เฮ้ย เราจะไปตรงกลางกัน เจาะ จุบจุบ จุบ จับ จุบจับจับจับ แล้วก็เดินกลับอย่างช้าๆเดี๋ยวมันจะโต เฮ้ยมีคนไหม ไม่มีคนนะ เออ ชึบไม่มี ถูกชีวิต ชีวิตต้องโดนทำลายโอ้กูก็บ้าแล้ว ตัดต้นไม้เพื่อจะเอาบล็อกไปตรงกลาง อ๋อ นี่ ชวบอย่างนี้อ่ะอ่ะอ่ะแหลกดิ นี่แน่อ๋ออย่าแหลกตอนนี้ดีวะ โอ้ตอนนี้เครื่องบินขึ้นแล้วไงเนี่ย เป็นเหี้ยเลย นี่แค่นี้ก็พอมั้ง ไม่ ปับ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  พอละ แล้วก็ เอออันนี้ นี่อย่างเฟี้ยว ไปไปติดอะไรวะ เอามาไปเลยไปไปดีเดี๋ยวก็มีคนไปก่อนแล้วสโลยตูดแล้วหรอก เฮ้ยอย่าแหลกดิ เอ้า อะไรวะ ชนะ เหรอ เยส ง้อมีทั้งแพ้และชนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับลาก่อนสวัสดี